กับผมวิรัช พิมพะนิตย์ สสจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เขต1อำเภอเมือง ตำบลยอดแกงและก็ตำบลดองแวง พรรคเพื่อไทย ก็ต้อง ขอบคุณ ท่านเลขา ท่านรองเลขา และคณะกรรมการกกพ.ทุกท่านนะครับ ผมทราบนะครับว่าท่านก็คงลำบากใจ ในการกำหนดราคาต่างๆแต่จริงๆแล้ว ค่า FT เนี่ย ประกอบด้วยต้นทุนหลายอย่าง ก็อย่างน้อยๆที่ท่านเพื่อนสมาชิกพูดไป6อย่างผมจะไม่พูดให้เสียเวลา แต่จริงๆเนี่ยฮะ ชาวบ้านไม่ได้รู้ด้วยเลยนะครับ ชาวบ้านถามผมบอกว่าทำไมไฟฟ้าแพง ผมบอกว่าค่า FT แพง เขาบอกไม่รู้จักว่า FT คืออะไรเขารู้จักแต่ FC เพราะงั้นวันนี้ ท่านจะผลักทุกอย่างให้เป็นของประชาชนเนี่ย ผมว่าไม่ถูกครับ ก็ค่าน้ำมันค่าผลิตค่าสร้างโรงไฟฟ้าค่าอะไรต่างๆเนี่ย ชาวบ้านวันนี้จากเสียเคยใช้ค่าไฟเดือนละ300ขึ้นเป็น800นะครับ ท่านปรับค่า FT เนี่ยทุก4เดือน เคยทะลุขึ้นถึง5บาทกว่า5บาท33ตังค์ ลงมา4บาท72ตังค์ ผมเห็นท่านเลขาพูดที่พูดวันก่อนว่าจะลดลงเหลือ3บาท61ตังค์ผมดีใจนะครับ เพราะว่ายังไงมันไม่ต่ำกว่า3บาทอยู่แล้ว เอาเป็นตายตัวไม่ได้หรอครับ ไม่ต้อง FT FC หรอกครับ เอามันตายตัวไปเลย3บาทเนี่ยชาวบ้านจะได้เสียอย่างภาคภูมิใจ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านผมใต้ตะเกียงอยู่แล้วครับ เพราะค่าไฟแพงโรงเรียนต่างๆเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่ได้สอน หนังสือเพราะว่าค่าไฟนี่คิดจากหัวของ 1,000 บาท 1,000 เศษๆของนักเรียนบางโรงเรียนมี นักเรียน20คนค่าไฟไม่พอครับ เพราะงั้นวันนี้ อย่าผลักภาระให้ประชาชน คน ทำโรงไฟฟ้าแม้แต่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตขึ้นพลังงานการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคขึ้นมหาดไทย ผมก็งงจริงๆว่า จะไปขึ้นพลังงานก็ไปขึ้นพลังงานจะได้คุยกันทีเดียว หรือกระทรวงมหาดไทยก็อยากจะเอาเก็บไว้ ผมก็บอกว่าวันนี้ ผมอยากให้การไฟฟ้าหรือกกพ.ช่วยหน่อยครับช่วยชาวบ้านหน่อย มันจะได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมจะบอกให้ว่าวันนี้ ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าค่าไฟมันแพงขึ้นเนี่ยถูกตัดไฟเฉลี่ยหมู่บ้านหนึ่ง30 หม้อครับ แล้วหม้อหนึ่งต้องจ่ายอีก107 บาทครับต้อง ถ่อสังขารชาวบ้านมาที่การไฟฟ้ามาเสียเงิน107 บาท เขาจึงจะไปต่อไฟฟ้าคืนให้ เงินเดือน พี่น้องประชาชนบางคนคนแก่อยู่บ้านเองเงินเดือนกับคนแก่600นะครับ มาเสียขับรถมาต่อหม้อไฟ107 บาทอีกครับค่ามอเตอร์ไซค์จ้างรถมาอีก7 วันแค่นั้น ถ้า7 วันปั๊บตัดทันที ชีวิตคนนะครับชีวิตคนจนมันไม่เหมือนคนรวยหรอกครับ บางคนบอกโอ้ยเกิน100เงิน107 บาททำไมจะหวงแต่คนจนเนี่ยเงิน600อยู่ได้ทั้งเดือนนะครับ เพราะงั้นวันนี้ ผมบอกว่าช่วยด้วยครับ ช่วยบอกแต่ว่าได้ยินข่าวนะครับว่าท่านนายกบอกปรับ ประชุมครม.วันแรกเนี่ยจะลดค่าน้ำมัน แล้วก็ค่า ไฟ ค่าแก๊ส ผมก็แอบดีใจก็ให้ทำได้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ ไฟบ้านประเทศเราเนี่ยนะครับพูดถึงโซลาร์ฟาร์มเนี่ยแสงแดดดีที่สุด ถ้าว่า กังหันลมนี่ก็ได้อยู่3ที่แค่นั้นอยู่ชัยภูมิอยู่ ใต้แล้วก็อยู่ร้อยเอ็ด ที่เขาสำรวจดู แต่ว่าแสงแดดนี่ได้ทั้งหมดครับ ทำไมไม่ส่งเสริมครับ แต่ละหมู่บ้านเนี่ย แต่ละหลังคาเรือนเนี่ยให้เขาติดโซลาร์ฟาร์มกองทุนต่างๆที่ให้เขามาให้เขาประหยัดค่าไฟได้อยู่ดี ใบอนุญาตให้แต่เฉพาะ นายทุน แล้วนายทุนก็ไม่ทำครับเอาไปขาย เดี๋ยวนี้ตลาดมืดเนี่ยได้ยินข่าวนะฮะไม่รู้เท็จจริงเอาไปตะเวนขายใบละ30 ล้านใบละ10 ล้าน ผมก็บอกว่า วันนี้ เมืองไทยเราเนี่ย ให้มีทุกหลังคาเลยฮะให้มีติดหมู่บ้านจัดสรรที่เปิดขึ้นใหม่ขอร้องให้เขาใช้ทำ ท่าน ประธานที่เคารพครับ ผม เห็นที่บ้านผม ขอเนี่ยฮะค่า FT ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ขออีกสไลด์หนึ่งที่เป็นของโรงเรียน โรงเรียนที่บ้านผมเนี่ยกองทุนพลังงานไปลงทุนให้12 ล้าน โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ ปรากฏว่าจากค่าไฟเดือนละ300,000เนี่ย ตอนนี้เขาประหยัดไปได้เดือน100,000 เพราะงั้นวันนี้มันมีของที่เรามีอยู่แล้ว แต่ทุกคนก็มัวแต่มองในสิ่งต่างๆที่อยากจะ หาผลประโยชน์ ผมบอกว่าวันนี้ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองควรจะทบทวนชีวิตตัวเองแล้ว ถ้าเป็นแล้วเป็นเพื่อ ถ้าเป็นบ้านอีสานก็เรียกว่าพูดใต้คางเนี่ยมันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ ผมก็กราบฝากท่านกกพ.หน่อยครับว่า วันนี้ทำทุกอย่างให้มันเป็นจริง อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องขอบคุณนะครับ ที่ ช่วยพยุงวันนี้ที่ประชุมพยุงแก๊สขึ้นเป็นถังหนึ่ง423 บาทเหมือนเดิม จริงๆ LPG ผมเคยพูดนะครับ มี LPG โรงกลั่น กับ LPG แท่นเจาะ LPG โรงกลั่นคือ LPG ที่มีบิวโปรเทลน้อย ทำไมท่านไม่จับมา ให้คนได้มีโอกาสใช้ในราคาถูกล่ะครับเพราะวันนี้ผู้ประกอบการก็จับมามิกกันอยู่ดีครับ ก็ฝากกกพ.นะครับว่าช่วยดูแลหน่อยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาฝากมาว่า LPG หนักเนี่ย ที่เกิดจาก โรงกลั่นเนี่ยทำไมไม่ให้ส่งขายเมืองนอกบ้างครับ ตอนนี้อั้นจนเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับขอให้ส่งขายเอารายได้เข้าประเทศครับเยอะครับก็กราบขอบคุณท่าน ประธานท่าน เลขาท่านรองเลขาและคณะกรรมการทุกท่านครับอยากจะให้บ้านเมืองเราได้ใช้ของถูกครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านสุภโชติชัยสัตย์ครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ